เอาแล้วครับ มีกุดคันให้เราเห็นแล้วครับ มีไส้แน่นอนครับ ถ้ากุดลักษณะแบบนี้ มีไส้แน่นอนครับผม อึ๊บ เอาแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว มีไส้จริงๆด้วยครับผม ว้า เป็นปลาลำพองครับ ไส้งามๆเลย ลำพองไส้นี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ นี่ เกือบเท่าฝ่ามือผมพี่น้อง ปลาของผมก็เดี๋ยวจะแบ่งไป2ครอบครัวครับ ครอบครัวนาเก๋กับครอบครัวพานต้น พอได้ทำอยู่ทำกินครับ แต่ว่าพานต้นอย่าเอา ปลาหมู่นี้ไปผัดใส่ผักบุ้งเด้อมันจะเสียรสชาติ อันนี้ก็
เสียรสชาติผักบุ้งใช่ไหม
เสียรสชาติผักบุ้ง <laughs> อ่ะนี่พานต้นเอาเทใส่หมองด้วยนี่ สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่น้องย้ายหมายลงมาห้วยครับ เพราะว่าหมายในนา ฝนทิ้งช่วงไปเป็นเดือนแล้วครับ หาหมายยากแล้ว วันนี้ก็มากับทีมงาน3คนครับ มีนาเก๋อีสานพ่อกระทืนแล้วก็ พานต้นท้องไร่ไปนาพาพื้นครับ ก็ลองมา บูดูครับพี่น้อง อย่างนาเก๋แกก็ไม่ค่อยแบบ ลงมาห้วยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขาแกไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าพานต้นนี่ก็น่าจะครั้งแรกครับสำหรับการลงห้วย ไปครับพี่น้องค่ำแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมหมายก็ชิงจะใส่ยากนิดนึงครับ ไป นี่แหละครับสภาพหมายเรา เป็นห้วยลำนางรองครับผม ยาวลงไปด้านนู้นครับ มันจะไปยากอยู่แถวแถวป่ายูคานั่นแหละครับ บางพื้นที่มันก็ชันบางพื้นที่มันก็รกครับ ไป เดี๋ยวไปดูทีมงานครับผมเตรียมตัวกันเสร็จหรือยังครับ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวกันแล้วครับ นาเก๋ครับ
สวัสดีคร
นาเก๋อีสานพ่อกระเทินมาในรูปแบบเก่าครับหวานเจี๊ยบ
ับ
<laughs> แล้วก็พานต้นครับ
สวัสดีครับ
ท้องไร่ไปนาพาเพลินครับผม แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมาซ้ำกากเขาสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ รอยรถไปยังหมาดๆอยู่เลย <laughs> เอาอีกแล้วครับหมานไผ่หมานมันอีกแล้ว นี่นะครับรอยเขาก่อไฟไปสดๆร้อนๆเลย โอ้โห ทิ้งหลักฐานไว้ค่อนข้างจะเยอะครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับ เริ่มคันแรกครับพี่น้อง ไป ลุยกันต่อครับผม วันนี้เราวัดกระเซียนรุ่นใหญ่เลยครับ ใส่ตรงข้ามกับนาเก๋ครับผม นู่น เดินงงเงมงงเงมไปแล้วนู่น เกือบหมดยังนะเก๋ เกือบหมดยังครับ เบ็ด <laughs> โอ้พี่น้องดูสภาพ ทางนี้ยังชันเลยครับผม สงสัยจะต้องขามนะครับ ใส่ไม่ได้ดอกตรงนี้ ไป ขามไปเลยครับ คันสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ว่าแต่ในห้วยจะใส่ง่ายๆครับ ดู เราเหงื่อเปียกชกไปแล้วครับพี่น้อง น้ำก็ไม่ได้เอามากินครับ ไป เดี๋ยวเราเดินยามกลับไปหาทีมงานครับผม ดูที่ รอบที่เราใส่เสร็จจะมีตัวไหมครับ ไปลุ้นกันครับ อ้าวพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว แต้มแรกของเราครับผม อ้าว นั่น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  มันคือปลาเนื้ออ่อนครับ หรือว่าปลาลำพองครับผม เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับ เอาหมานครับผม เป็นไง เจอขอเบอร์นี่ไป เหงียนแตงเลยไหมล่ะ คมปี๊ด ขอจานตันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อย่ามาหลิ้นกับระบบ โห ต่อกันครับ ต่อกันเลยนะ กดคันยวบยวบอยู่นะ ปลาเลยครับ จะไปลุ้นกันครับ นั่นดิ น้อง ยังไง อย่าล้อเล่นกับระบบไอ้หนู เรียบร้อยแบบนี้ น้ำไหลแบบนี้มารอกินปลาน้อยใช่ไหม กินฮวกก่อนแล้วกัน โดนไหมล่ะที่นี่ ปลดครับผม เอาแล้วครับ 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 มีกดคันอีกแล้วครับผม นั่นไง นั่นไง โอ้โห โอ้โห หนึ่งแต้มครับ นี่ ทอดกระเทียมพริกไทยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยแหละ เชื่อพี่น้องลองหาซื้อไปทอดดูเด้อ แซ่บหลายนี่ รุ่นนี่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว มีเขย่าอีกแล้วครับ ว้า มีเขย่าอีกแล้วครับ พอได้ดึง พอได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้อง ไอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลากดเหลือง ปลากดเหลือง นี่ ชอบกินเหยื่อลูกฮวกครับ พอได้ปลดอยู่ครับพี่น้อง ผสมไปเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยครับ เอาอีกแล้วครับ นั่น มีกระตุกเบาๆให้เราเห็นอีกแล้วครับ อ้าว นั่น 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 ปลากดอีกแล้วพี่น้อง เออ ทำไปทำมาก็จะได้กับข้าวแล้วเด้นี่ หมานหมาน พอได้ปลดเรื่อยๆครับผม อีกแล้วครับ อีกแล้ว นู่น กดคันยึบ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 อยู่นะครับ ข้างล่าง ปลาอะไรเอ่ย นู่น นู่น นั่น นั่น เอาละ ตัวนี้สวยด้วยครับ นี่ เป็นปลากดเหลืองใสสวยเลยตัวนี้ ปลาในห้วยก็จะเป็นทรงนี้แหละครับ ไม่ปลาลำพองก็ปลากดนี่แหละส่วนใหญ่ ถ้าเป็นปลาช่อนปลาดุกก็จะต้องรอช่วงลมฉิว ช่วงที่ปลากลับลงห้วยนั่นแหละครับ ช่วงนี้ก็เก็บปลากดเก็บปลาลำพองกินไปก่อนครับพี่น้อง ไม่มีหมายครับผม มากับพรานต้นไม่ต้องกลัวอดครับ นี่ พรานต้นมาก็หุงข้าวรอครับ แน่นอนครับผม กลัวทีมงานอด หุงข้าวรอเลย วันนี้พรานต้นก็จะทำเมนูอะไรเรากินเนาะวันนี้เนาะ ก่อเตาถ่านไว้นี่ครับ วันนี้ก็จะตั้งแคมป์อยู่นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีคัก ลมโชย เย็นดีแท้พี่น้องเอ้ย ดีกว่าไปนอนอยู่บ้านเด้ ผมว่า โอ้ ผมเห็นแล้วนี่ ปลาย่างครับ น่าจะต้มโค้งอะไรแบบนี้ ใช่ไหมพานต้น
ครับ
ต้มโค้งเนาะ
ต้มโค้งครับ
ไอ้ยา ต้มโค้งฝีมือพานต้นครับแหมเตรียมเครื่องเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้ นี่เลยครับพี่น้องไอ้สุดหล่อประจำทีมงาน มันไม่ได้หล่ออย่างเดียวด้วยครับมันหากินเก่งแล้วก็
มันก็เข่าอย่างเดียวแล้วมั้ง
เฮ้ย
หากินตัดออกอะ พักหลังๆนี่ไม่ค่อยมีผลงานเลย
เฮ้ย ว้ามันก็คือกันนั่นละ <laughs> นี่นะครับ ทำกับข้าวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ได้มาจากเต็มมันเมื่อกี้นี่
ไม่ได้เลย
พูดจริง
ยังไม่ได้จะเกมเลยครับ
เฮ้ยท่องคาถาพิษป่าวะ
สงสัยจะลืมบท
ต้นแต่คาถาต้นอ่ะ คาถาผมเลยเนี่ย
<laughs> นายเก๋ได้มากี่แต้มครับ
สอน
เนี่ยนายเก๋ยังมีตัวเนาะ
อย่าไปนับแต้มเลยนั่นน่ะ
<laughs> โอ้ ไม่ได้หรอกมันรอบดึกครับมันอาจจะเฮก็ได้เฮ
ไม่หลับปรากฏจิ๋วอ่ะ ต้นพร้อมนะครับ อาจจะใส่เนื้อปลานะครับเนื้อปลาย่างนะครับ ต้มโค้งปลาย่าง ปลาไข่นะพันทุน
ปลาผม <laughs> ไม่ใช่ต้มโค้งธรรมดาต้มโค้ง
<laughs> ต้มอะไรนะขออีกทีเนี่ย
<laughs> ต้มโค้ง
<laughs> ต้มแบบสุภาพเรียบร้อยใช่ไหม
ครับ
<laughs> แล้วก็ใส่ผักเลยครับ เพราะว่าปลาเราย่างมาแล้ว ผักคุณออมเนี่ย
ผักขนอมโอ้ย
หอมผักชีผักคุณออมหอมผักชี
หอมห่วยๆเลยพี่น้อง
หอมจริงหอมจริง
สุดยอดเลย เมนูนี้ครั้งแรกเลยที่พานต้นจะทำให้กิน
ต้องมีหลายครั้งเลยนะอย่าบอกนะครั้งแรกครั้งเดียว <laughs> มีหลายครั้งด้วย
เราก็สรรหาเมนูไปเรื่อยๆครับ
เราต้องบีบมะนาวไหมเนี่ย
ต้มโค้งมันต้องมีติ๊กนิดนะครับ
นี่ ผมได้มะนาวมาด้วยมันเนี่ย มะนาวบ้านปลาทูน
<laughs> โหพี่น้อง หอมห่วยๆเลยครับ หอมผักขะแยงครับผม
หอมหอม
อู้หอมจริงๆอ่ะนี่ก็น่าจะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวลองสดน้ำจักหน่อยกัน โอ้โหพี่น้อง รอยโมโรง สุดยอดครับสุดยอด เรียบร้อยแล้วเป็นไงสีสัน น่ากินไหมล่ะครับ นี่แหละฝีมือพานตุนครับผม ว้าว หมอหนึ่งคักๆเลยครับ หอมผักขะแยงหอมผักขะแยงสุดยอดสุดยอด เตรียมตัวกินข้าวกินน้ำกันครับผมจะได้ออกไปยามเบ็ดครับ
มาพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้ว พี่น้องทุกๆช่องเลยครับมา พูดเหมือนมีหลายช่องเลยนะเรา มี3 ช่อง
<laughs>
<laughs>
เอาน่า ฮะ ลืมเส้นเจ้าที่เลยนี่
ให้เจ้าที่อยู่ทางก่อนจะได้มัน
เนาะ
ขอตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ <laughs> เพื่อนบอกผมขอ3ตัวเลยไหมเนี่ย มันมีที่ชวนเดี๋ยวนะ
สิ่งนี้คงมันนะ
ได้ เด้อพานต้นยังไม่ได้ ปลาจากตัวก็เข้าเลยแต่ที่เจ้าทางเลย ให้พานต้นมันหมานเด้อวันนี้ หมานทุกคนนั่นแหละมา กินข้าวกับลูกกับหลานนี่ ต้มโค้งหัวปลาช่อนนี่ แต่ว่าไม่ใช่เป็นปลาช่อนหมายนี่ดอก <laughs> ก็อยากได้ปลาช่อนหมายนี่แหละ จัดให้ตัวงามๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลย
อ่ะลุย
บายไม่รอแล้วครับ ทองรองโกกๆแล้ว
อุ้ยขอพี่กินหลายเดี๋ยวต้น เอามาพี่ตักขอที่ไหน
โอ้
เดี๋ยวมันกินไม่หมด คนเผาเขาไม่กินเขาหลายหรอก <laughs> มันจะอ้วน
โอเค
ครับเป็นยังไง
หมดคำที่เบ้าเลย สุดยอดครับ
โอ้โห เนี่ย โอ้อร่อยจริงพี่น้อง โอ้โห ผักคุณออมนะ
หอมห่วยห่วย
โอ้
มีแรงวาบเลยเนาะ
มีเหลือแล้ว <laughs> มา
ต้องอย่างนี้บรรยากาศแบบนี้มันต้องอย่างนี้ กินก็อะไรก็แซ่บ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเนาะ
ครับ
ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย มาพริกแห้งดู แข่งกับชิ้นปลาหนึ่งชิ้น
แล้ววันนี้หุงข้าวได้เปี้ยเลย ควบคุมข้าวได้ดีมากวันนี้
ชอบหลาย แซ่บไอ้อะไรนะแซ่บ วัวนอนดินเนี่ย
มันพิษต่างจากเนื้อปลาสดเลยเนาะนักกินเนาะ
ครับครับ หอม
ใช่
ขอท่านี้เนาะ เราได้ปลาจากหมายที่แล้วแล้วก็ ย่างรมควันทิ้งไว้เนาะ พอมาคลิปใหม่ปุ๊บแล้วก็เอามาทำเมนู ไม่เสียเวลาด้วย
ดึกแล้วครับ ได้ออกไปยามเบ็ดแล้วครับผม รอบที่เรายามกลับมาก็ถือว่า ได้แล้วล่ะครับจักเวลาหนึ่ง พอได้ต้มแล้วล่ะครับ ไปรอบนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับผม จะได้เพิ่มไหม ผ่านต้นกับนักเก๋ก็ออกไปเรียบร้อยครับ จะได้กลับมานอนครับพี่น้อง ฝนก็ปล่อยๆเหมือนฝนจะตกครับ จะนอนแช่น้ำกันอีกหรือเปล่าเนาะวันนี้ ไปจะได้กลับมาเตรียมที่พักครับผม นี่ ก็ยามมาจนจะครึ่งแล้วครับ เพิ่งจะมาเห็น โอ้ เต็มเลขครับรอบมายาม โอ้ยแล้วก็ ตัวไม่น่าประทับใจเลยพี่น้องเลย อยู่ใส่ป่า โอ้ ใส่กำลังทอดกระเทียมนี่แหละครับเอ้า พอได้ผสมครับ มาอีกตัวแล้วครับ มาอีกตัวแล้ว กุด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  เอ้ย ปลากดเหลือง กดเหลืองปลากดเหลือง นี่ ใส่ไม่ใหญ่แล้วครับ แต่ก็เอาหมดแหละช่วงนี้ โอ้พี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับมีกุดคันให้เราเห็นแล้วครับ มีไส้แน่นอนครับ ถ้ากุดลักษณะแบบนี้ มีไส้แน่นอนครับผม อึ๊บ เอาแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วมีไส้จริงๆด้วยครับผม ว้า เป็นปลาลำโพงครับ ใส่งามๆเลย ลำโพงใส่นี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ นี่ กับเท่าฝ่ามือผมพี่น้อง ปาดพอได้ปุ๊ดอยู่ครับ นี่แหละครับ ปลาห้วย จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะเน้นหนักไปทางปลากดปลาลำพอง แต่ว่าปลานาก็จะเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาหมออย่างเงี้ยครับ ลักษณะ ของปลาก็จะต่างกันครับ นี่พี่น้อง ถือว่าสวยอยู่ครับไซนี่ ไปลุ้นกันต่อครับผม เราไปยามมาเมื่อกี้ก็ได้มาอีก4ตัวครับ นี่ เป็นปลาลำพอง2ตัวครับปลากด2ตัวแต่ว่าปลากดน้อย ตอนนี้ทีมงานก็เข้ามากันหมดแล้วครับ เมื่อกี้ก็นอนในรถนั่นแหละ กลางเต็นท์กลางอะไรของแกเรียบร้อยครับ สำหรับพานต้นกันยาวเหยียดเลยพี่น้อง นอนปีคือเก่าแล้วครับ โอ้แต่ว่าลมเย็นสบายดีนอนปีเหมาะเลยครับ อากาศ กำลังสบายเลยวันนี้ ฮะ ผมก็ขอตัวพักผ่อนคือกันละครับ เหนื่อยแล้ว ยังไงก็ไปเจอกันรอบเช้าครับ ไปลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบกูครับผม ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง กำลังจะนอนเปรับสบายๆครับพี่น้อง ฝนเล่นงานกลางดึกครับโอ้ยอยู่ไม่ได้เปียกหมดต้องเข้ามานอนในรถครับ แต่ว่าพานต้นก็ยังนอนอยู่ที่เก่าครับ เอาผ้าเต็นท์ของนาเกไปคลุมครับผม นะฝนลงเม็ดด้วยครับ ตกเรื่อยๆอยู่ครับผม งานงอกแล้วครับ ดูสภาพที่พักเราครับ ว้าย แอะแงะไปเลยครับผม นอนไงได้พี่น้อง ดู นี่ก็เช้าแล้วครับ เก็บอุปกรณ์แล้วเตรียมตัวไปกู้เบ็ดแล้วครับ จะได้ลุ้นกันอีกจักรอบหนึ่งครับ มีตัวเพิ่มไหม เมื่อคืนก็มาถึงก็ เขาก็นอนกันหมดแล้วครับก็ไม่ได้ดูผลงานกันเลย เดี๋ยวรอดูรอบเช้าทีเดียวเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเปกันครับพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว กูเบ็ดมาได้สัก 3-4 คันครับผม นู่น เห็นแล้วครับนู่น มีกดคันแล้วครับ ว้าว เรียบร้อย เหลืองอุยหุยครับผม อ้าวมายังไงครับเนี่ย ดึกดักดึกดักดึกดัก ปลดก่อนครับผม เรียบร้อยครับ เจ้าเหลืองอุยหุยใส่กำลังดื้อครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นี่ก็เรียบร้อยครับ แต้มที่สอง ใส่ไว้ในเหมืองครับ เอ้ย ชุบ โอเค ได้ผสมครับรอบเช้า กูเบ็ดมาได้ 5-6 คัน เห็น2แต้มก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พุทธครับพี่น้อง ไหนๆป๋าก็ไม่กินเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวเรามาเตือนภัยจักนิดครับ นี่ สำหรับ พี่น้องที่เห็นรังนก ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากได้ไปประดับบ้าน หรือว่าประดับอะไรก็แล้วแต่ครับ ระวังจักนิดหนึ่งครับผม นะพี่น้องเห็นไหมครับ ตรวจสอบดีๆจะมีแต่ลามอยู่ ตรงคอต้นครับ เนี่ยถ้ามีรังนกแบบนี้ตรงไหนนะครับ ควรระวังเลย ตรวจสอบดีๆ มันจะมีแต่ลามอยู่ครับบ้านผมเรียกแต่ลามเนาะ ยาวเป็นเครือๆเลยครับ ระวังครับพี่น้อง <laughs> อันตรายมากครับผม ไปกู้กันต่อครับยังไม่เสร็จเลย2แต้มแล้วก็หายไปเลยครับผม นี่แหละครับผลงานการใส่เบ็ดในห้วยครั้งแรกปีนี้ ก็ถือว่าพอได้กับเขาอยู่ครับพี่น้อง ทุนไปหลายเวลาอยู่ เดี๋ยวมาดูผลงานพานต้นบ้างครับ โอ้ทรงหนักๆ
ก็ พอได้กับข้าวอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้ง
โอ้โห พานต้น ไปก็พานสิงกี่รอบ
หลายรอบอยู่ครับ
โอ้โหติดเชื้อแล้ว
ไม่อยากเชื่อ
นะเก๋ ติดเชื้อพานสิงมาแล้ว <laughs> เมนูผัดผักบุ้งอีกแล้วนี่
ไม่ใช่แค่ผักบุ้งอย่างเดียวนะครับนี่
อะไรเต็มหมวงเลยเอ้าคุณ
ใส่มาเต็มหมวงเลยถ้าหมวงใหญ่กว่านี้ก็ได้มาเยอะกว่านี้
<laughs> โอ้ โอ้ย ฟักบงฟักบัวมามุชะ นี่ผลงานผ่านต้นครับพี่น้อง แต่ก็ไม่เหี่ยวดอกพอได้กับเข่าอยู่ แล้วก็ดูผลงานนาเก๋ครับ นาเก๋ไปทางเดียวกับผมเนาะ แหม ไอเราก็ได้แต่ตัวน้อยๆครับ แต่นาเก๋แม่เก็บมาดูพี่น้องปรากฏตัวนี้ สุดยอด นาเก๋ปล่อยคลิปเร็วๆเด้อ ผมอยากดู action ปลากดตัวนี้ดึงไหม โอ้ยคือจะสุดยอดว่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอดูได้ที่ช่องนาเก๋อีสานพอกระเทินนะครับ ปลากดตัวนี้มันจะดึงแรงขนาดไหนครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่คลั่งไคล้ การดึงเบ็ดของปลากดมากๆครับเวลามันกดคันมันจะดึงเนิบๆนึบนึบอย่างงี้สวยงามครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของเก็บของกันแล้วครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับรถจะออกได้ไหมนี่ ดินเหนียวครับ แล้วออกไปนู่นไม่รู้ว่ารถจะลื่นไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามผลงานตอนต่อไปครับ <laughs> ตอนนี้ก็เคลียร์สถานที่เรียบร้อยนะครับเก็บขยะ ป่าของผมก็เดี๋ยวจะแบ่งไป2ครอบครัวครับ ครอบครัวนาเก๋กับครอบครัวพานต้น พอได้ทำอยู่ทำกินครับ แต่ว่าพานต้นอย่าเอา ป่ามุนี้ไปพัดใส่ผักบุ้งเด้อมันจะเสียรสชาติ อันนี้ก็
เดี๋ยวรสชาติผักบุ้งใช่ไหม
เสียรสชาติผักบุ้ง <laughs> อ่ะนี่พานต้นเอาเทใส่หมองด้วยนี่
เออเอาฟังต้นเนาะ
ครับสำหรับ การลงห้วยครั้งแรกก็ถือว่ามีผลงานอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าไม่ประทับใจเท่าไหร่หรอก แต่ก็ยังไม่ท้อครับ ผมยังไปต่อได้อีก
แต่ว่าขอแรงใจจากพี่น้องหน่อย
<laughs> ครับขอแรงใจจากพี่น้องเหมือนเดิมครับ ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันอย่าเพิ่งเบื่อกันครับผม ก็ฝากติดตามคือเก่าแล้วครับคลิปหน้าเราจะไปทางไหนนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบแล้วก็ พานต้นท้องไร่ไปนาพาเพลิน รวมถึงนาเก๋อีสานพอกระเทิน
ครับ
ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง